สวัสดีครับ
มีถั่วไหม
มีครับพี่ ถั่วครับ
ไม่ใช่ มีถั่วไหม
ท้ออัวถั่วถั่วไม่เอกถั่ว
ถั่วถั่วถั่ว ถั่วปลอม มีถั่วไหม
มีไข่มัว
มีถั่วไหม
สงสัยชอบ original เราเนี่ย
เอ้ารู้ใจ
อ่าแป๊บหนึ่ง
ทีนี้อยากกินถั่วใช่ไหมจ๊ะนาย บังมีหมดเลยนะของบังมีถั่วเหลือง ก็ถั่วดำ
มีเกสรเกลือไหม
อือหือ
มีถั่วไหม เฮ้ย
จัดไป
ไอ้ยะ
เพราะถั่วเขาช่อง คัดแต่ถั่วชั้นดี ผสมเกสรเกลือ ผ่านกรรมวิธีเฉพาะในแบบฉบับของถั่วเขาช่อง เพื่อมาเป็นถั่วรสชาติเยี่ยม ที่เต็มคุณค่าทุกเม็ด อร่อยทุกรส
มีถั่วไหม
ตาถั่ว นี่เพียบ มีหลายรส อร่อยเด็ด
อืม
ฟินเฟอร์
ใช่
ฟินแบบเนี้ยต้องถั่วเขาช่อง มีจำหน่ายที่ร้านค้าทั่วประเทศ